สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวส่องพระนะครับ พามาที่อำเภอบ้านดุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับ เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ เช้านี้มีนัดพระเครื่องนะครับ วันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์ ก็ก่อนจะไปเดินนัดพระเครื่องก็เข้ามาสักการะองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ พอไหว้สักการะเสร็จก็เดี๋ยวจะค่อยเดินลงไปชมเดินดูพระเครื่องนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดินสนามพระกันเลยครับผม ครับบรรยากาศโดยรอบก็อยู่ข้างๆกับศาลหลักเมืองนะครับ ก็โล่งโปร่งสบายดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเจออะไรเด็ดๆไหมครับ เอ่อ ก็เจอเหรียญหลวงปู่ผางนะครับ เสาห้ารุ่นพิเศษ รุ่นเสาห้านะครับ ปีหนึ่งหก แต่ว่าคุยราคากันแล้วก็ยังยังไม่ได้กันครับ เพราะว่ายังยังแรงอยู่นะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยครับ ทั้งพระเนื้อดินพระสมเด็จทั้งเหรียญนะครับ ก็มามาเจออีกเจ้าหนึ่งนะครับ เอ่อ เจ้านี้เป็นพระบ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ พระผง พี่แกก็วางขายอยู่ที่องค์ละห้าสิบบาทนะครับ ก็อาจจะมีลดหย่อนแถมหรือว่าลดได้บ้างครับผม ก็ผมผมจะได้จากเจ้านี้นะครับ ประมาณ สี่ห้า เหรียญนะครับ พระก็จะมีหลากหลายเป็นพระสายอีสานนะครับ สายท้องถิ่นจะเยอะครับเนี่ยฮะ พระผง เอ่อ แล้วก็เหรียญนี่เป็นเหรียญสายทางอุบลนะครับ ก็ปียังใหม่อยู่นะครับ ราคาก็ยังไม่น่าแรงเท่าไหร่ครับ
ถ่ายรูป
ก็เดินชมไปดูดูไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็ไปดูนะครับ มาว่าจะได้ผ้าอะไรบ้าง โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เพราะว่าก็หลังจากเลือกพระเสร็จก็ผมก็มานั่งที่ร้านกาแฟนะครับ สั่งกาแฟแล้วก็มาส่องพระแล้วก็ถือโอกาสลงคลิปเลยนะครับ อ่ะ มาดูนะครับว่าเรานี่ฮะได้มาก็ประมาณ สี่ห้า เหรียญไม่เยอะครับวันนี้ เริ่มเหรียญแรกนะครับ เป็น เอ่อ เหรียญหลวงปู่แสงนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นพระสายอีสานนะครับ จังหวัดอุดร หนองบัวลำพู สกลนครนะครับ หลวงปู่แสงนี่ก็จะอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ วัดมหาชัยนะครับ ติดกับหนองบัวเลยนะครับ กลางกลางใจเมืองครับ เดี๋ยวจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ ก็เป็น เหรียญก็ปีลึกอยู่ครับปีสิบกว่าครับ แต่ราคาก็ยังไม่แรงครับอาจจะเล่นกันอยู่อยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนี่แหละครับ ครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์วันนะครับวัด ที่อำเภอสองดาวนะครับ แต่เหรียญนี้จะออกที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่สามสิบหกนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ระหว่างหลักร้อยต้นๆครับผม ก็ส่องดูตัวตัดดูอะไรก็ ดูง่ายครับแท้ดูง่ายครับพระลึกคมชัดดีครับ นะฮะพระก็ คมแต่ว่าสภาพหิ้งนะครับ ก็เดี๋ยว ใช้ ปัดปัดทำความสะอาดนิดนึงนะครับปัดฝุ่นออกนิดนึงครับ รุ่นนี้ก็สร้างอยู่ที่ปีสองห้าสองศูนย์นะครับ สร้างปีสองศูนย์ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับ สี่สิบ สี่สิบสี่ปีก็ถือว่าพระเก่านะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงไม่ทราบที่ครับแต่ว่า เห็นเนื้อแล้วก็มวลสาร เก่าดีนะครับก็หยิบมาก่อนครับราคาไม่แพงครับ ก็ตกเฉลี่ยองค์ละห้าสิบบาทที่ก็ซื้อได้ครับ ถ้าเกิด รู้ที่ อาจจะมีราคาครับ ต่อไปเป็นเนื้อกระไหลนะครับ หลวงปู่ทีนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ วัดมิ่งเมืองพัฒนารามนะครับรุ่นนี้ปีสองห้าสองเก้านะครับรุ่นนี้ ก็เป็นเกจิหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับที่ขอนแก่นนะครับ เจอก็ถ้าไม่แพงก็ ผมก็จะหยิบมาตลอดครับ ไม่ไม่พลาดนะครับถ้าเป็นหลวงปู่ที แต่ขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะชอบส่วนตัวด้วยครับ ขายไม่ได้ก็เก็บครับ อันไหนขายได้ก็แบ่งออกครับ ต่อไปอีกสองเหรียญสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญหลวงปู่เครื่องนะครับ หลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหารอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นหลังพปลนะครับแล้วก็อีกอีกเหรียญหนึ่งก็คือรุ่นนี้ครับรุ่นพิเศษนะครับ ปีหนึ่งเก้า แต่ราคาเล่นหาผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเล่นรุ่นไหนกันบ้างนะครับ แต่ส่องดูจับดูแล้วเห็นเป็นพระแท้นะครับก็เลย หยิบมาติดไว้นะครับ นี่แหละครับทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูชัดๆนะครับ เหรียญอาจจะติดผิวหิ้งนะครับหรืออาจจะโดนรอยไฟไหม้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ นี่ครับเหรียญรุ่นพิเศษที่น่าจะเหมือนเหมือนโดนไฟลวกไฟไหม้มานะครับ นี่ฮะก็ทั้งหมดมีแค่นี้นะครับ ก็ลงทุนไปทั้งหมดสามร้อยครับ ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่สัก เจ็ดร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ อย่างไม่ได้ก็ต้องมีเจ็ดร้อยนะครับกำไรก็ สี่ร้อยก็ น่าจะพอสำหรับวันนี้ครับผม ก็ถือโอกาสก็มานั่งจิบกาแฟส่องพระดูนะครับว่างๆหลังจาก เดินนัดพระเครื่องเสร็จแล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ